ต่อไปครับเป็นการ Export นะครับก็คือเราทำเว็บเสร็จแล้วครับ ทำเว็บเสร็จแล้วเราต้องการเผยแพร่ให้คนอื่นนะครับ เราก็ทำได้ดังนี้นะครับกดที่เผยแพร่ครับตรงนี้ครับ เผยแพร่ครับ ครับที่อยู่เว็บครับ ที่อยู่เว็บแล้วก็ พิมพ์อะไรสักอย่าง โอเคนะครับมันจะเป็น site.google.com ประมาณนี้ครับเป็นชื่อสั้นๆนะครับ site.google.com view แล้วก็เป็นชื่อเว็บของเรานะครับเราตั้งเองได้อย่ายาวนะครับเป็นสั้นๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เผยแพร่ครับแต่ถ้าสมมติว่าเราสร้าง Google Sites แล้วเราไปจดโดเมนจากที่อื่นมานะครับก็คือจดโดเมนมาแล้วอยากให้มันวิ่งมาที่ Google Sites เราก็แค่มาตรงนี้ จัดการตรงนี้ครับไปเพิ่มโดเมนเข้าไปนะครับแต่กรณีนี้คือไม่มีเงินเสียค่าโดเมนนะครับใช้ของ Google นั่นแหละนะครับลิงก์ที่เข้าสู่เว็บไซต์ของเราก็คือ site.google.com view แล้วก็ TLMS ครับนี่คือลิงก์ตัวนี้ครับ นี่คือลิงก์ของเรานะครับ ก็ กดที่เผยแพร่ครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับนี่ลิงก์ตัวนี้ครับคือลิงก์สำหรับลิงก์ที่ไปยังเว็บไซต์ของเรานะครับเวลาเราอยากให้คนอื่นนะครับเมื่อกี้ผมเผยแพร่ไปแล้วนะครับถ้าอยากให้คนอื่นเข้าเว็บไซต์ผมก็แค่มาตรงนี้ครับคลิกที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับทีนี้สมมุติว่าวันต่อไป ผมเข้ามาโอเคผมมาตรงนี้มาใช้ Word โอเค มาแทรกอะไรใส่นะครับ มาแทรก YouTube โอเคมาแทรก YouTube เข้าไปเลือกนะครับ ถ้าผมมาแทรกเข้าไปแบบนี้ ถามว่า คนอื่นที่เข้ามาในลิงก์ก่อนๆนะครับ ในลิงก์ก่อน ที่เข้ามา เขาจะเห็นไหมนะครับตรงเอกสารบทเรียนเนี่ยเห็นไหมครับลองคลิกนะครับไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมเข้าไปหน้าไหนนะคลิปการสอนโอเคในการใช้ Word นะครับผมเลือกผิดการใช้ Word นะครับมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือถ้าเรามาแตะต้องหรือมาแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ในหน้าเว็บหน้านี้ เราต้องกดเผยแพร่ใหม่ทุกครั้งครับเผยแพร่ครับ แล้วก็เผยแพร่ครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับเผยแพร่อย่างเดียวนะครับวันต่อมาถ้าผมมาเพิ่มครับมาตรงหน้าเว็บนะผมมาเพิ่ม ในหน้าแรกนี่ผมมาเพิ่ม ผมมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับผมมาเปลี่ยนสีตรงนี้ ผมมาเปลี่ยนสี ผมเปลี่ยนสีตรงนี้แล้วถามว่าคนอื่นจะเห็นสีที่ผมเปลี่ยนตอนนี้ไหมนะครับผมสามารถแก้ไขเว็บได้ตลอดเวลาแต่คนอื่นจะไม่เห็นตราบใดที่ผมยังไม่เผยแพร่นะครับเพราะฉะนั้น ผมทำเสร็จแล้วผมต้องกดเผยแพร่ทุกครั้งหลังจากทำเสร็จนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเผยแพร่เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้วุ่นวายนะครับ เรียบร้อยนะครับ คนอื่นถึงจะเห็นเว็บไซต์ของเรานะครับ แสดงว่าเราสามารถที่จะมาทำอะไรก็ได้นะครับทำไม่เสร็จแล้วก็นอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อนะครับ คนอื่นจะยังไม่เห็น เขาเห็นเฉพาะตอนที่เราเผยแพร่ครั้งก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันที่เราแก้ไขเขาจะไม่เห็นนะครับ ยกเว้นเรามากดทำเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ออกไปนะครับ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเผยแพร่ไม่ได้นะครับ อีกประมาณ 15 วันนะครับ Google จะเห็นนะครับ จะเห็นเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็คือเว็บไซต์บทเรียนครูธีรพลคำนี้จะไปโผล่ใน Google นะครับ เป็นของ Google เองนะครับ Google Sites นะครับ จะหาตัวเองเจอเร็วมากนะครับ อีกไม่นานนะครับ พิมพ์คำว่าเว็บไซต์บทเรียนครูธีรพล มันจะไปโผล่ในการค้นหาของ Google เลยนะครับ ถ้าเราเผยแพร่แล้วนะครับ เอาทีนี้นะครับ ยกเลิกการเผยแพร่ครับ กรณีที่เราเผยแพร่ไปแล้วไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะครับ เราทำเล่นเฉยๆนะครับ เรามากดที่ตรงนี้ครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ลูกศรลงมาแล้วกดที่คำว่า ยกเลิกการเผยแพร่นะครับ ยกเลิกการเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ จะไม่เผยแพร่อีกต่อไปแล้วก็รับทราบนะครับ หมายความว่าเราทำยังไม่เสร็จนะครับ เรายกเลิกไปก่อน คนอื่นจะยังเข้าเว็บไซต์เราไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเคยเผยแพร่ไปแล้วอย่าทำเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้ายังอย่างผมนี่นะครับ ผมขอยกเลิกก็แล้วกัน เพราะว่าผมมีเว็บไซต์ที่ผมจดโดเมน แล้วก็จะทำเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีของตัวเองเรียบร้อย ไม่ต้องการให้หน้าเว็บนี้โผล่ขึ้นไปใน Google ค้นหานะครับ ผมก็ยกเลิกออกไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับการทำ Google Sites นะครับ นอกเหนือจากนั้นท่านก็ไปลองศึกษาดูเอาเองนะครับ ว่าแทรกข้อความแทรกภาพหมุนแทรกอะไรก็ลองดูนะครับนะภาพหมุนเป็นยังไงลองคลิกเล่นดูก็ได้นะครับ